ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูยิงกระสุนควันเตือนเมียนมาสู้รบในประเทศ แต่กระสุนลูกปืนค 60 ข้ามมาตกฝั่งไทย เจ้าหน้าที่ยังตรึงกำลังตามแนวชายแดน เพื่อป้องกันกลุ่มสแกมเมอร์ลอบข้ามแดน เมื่อเวลา 9:12 น.วันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ผู้สื่อข่าว รายงานสถานการณ์การสู้รบระหว่างกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU กองพลที่ 6 กับฝ่ายทหารเมียนมากองพล 22 ที่บ้านมิลลาป่าน อำเภอเมียวดี จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาตรงข้ามบ้านแม่โกนเกณฑ์หมู่ที่ 4 ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด จังหวัดตากว่า ยังระอุ และรุนแรงเมื่อทหารเมียนมารบกับฝ่ายกะเหรี่ยงทั้งอาวุธหนัก และอาวุธประจำกายทำให้มีกระสุนปืนค 60 ล้ำมาตกในเขตไทยจำนวน 5 นัด แต่ยังไม่มีรายงานความเสียหาย ขณะที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนู อำเภอแม่สอดกองกำลังนเรศวรได้ใช้อาวุธปืนคขนาด 120 มิลลิเมตร ยิงกระสุนควันแจ้งเตือนไปยังฝั่งเมียนมาแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทหารเมียนมาพยายามจะยึดที่มั่นของฝ่ายกะเหรี่ยงที่บ้านมิลาป่านคืน แต่ใช้เวลามานานแรมเดือนแล้ว ยังไม่สามารถยึดได้ขณะที่ทหารไทยยังตรึงกำลังตามแนวชายแดน เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของไทย และดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนชาวไทยตามแนวชายแดน รายงานข่าวแจ้งว่ามีเด็กและชาวเมียนมารวม2 คนได้รับบาดเจ็บจากลูกกระสุนปืนตกใส่หลังคาเพิงพักคนงานที่ท่าแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนอกจากนี้ ยังกระจายตกตามแนวชายแดนไทยอีกด้วยชาวต่างชาติที่ถูกฝ่ายกะเหรี่ยง KNU ปล่อยออกมาจากตึกของกลุ่มสแกมเมอร์ออนไลน์ยังคงทำเพิงพักรออยู่ริมฝั่งแม่น้ำเมยเพื่อจะขอข้ามมายังเขตไทยเพราะกลัวอันตรายเนื่องจากอยู่ใกล้จุดที่สู้รบกัน แต่ทางฝ่ายไทยยังไม่อนุญาตให้ข้ามมา และต้องการให้ไปข้ามมาทางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ที่บ้านวังตะเคียนใต้หมู่ที่ 7 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดตามที่ได้ตกลงกับฝ่ายเมียนมาไว้